นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายก็ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหากำลังสนุกเข้มข้นดุเดือดสุดมันก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจมาถึงยังสนามรบเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้นะครับณสถานที่แห่งนี้ก็บอกได้เลยว่ามันเป็นที่รวมตัวกันของเหล่าหมาป่าสิงโตราชสีห์และมังกรนะครับแต่ละคนเนี่ยบอกได้เลยว่าระดับจักรพรรดิทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาจากหอคอยขาวผู้พิพากษาจากหอคอยดำรวมไปถึงนะครับอดีต เจ้าหอคอยทมิฬคนก่อนอย่างเซียวยุนเหอผู้พลิกโลกด้วยมือเดียวนะครับเขาที่ออกหน้าปกป้อง ยู่เฉิงไห่และยู่ฉางหลงนะครับจนในที่สุดลู่โจของเราก็มาถึงในตอนนี้ทันเวลานะครับ ก่อนที่ นานกงยู่เทียนจะได้ลงมือและแล้วนะครับลู่โจที่ได้พูดคุยกันอยู่พักหนึ่งในฐานะที่เขาเป็นคนทางโลกลู่โจรู้ดีว่าไอ้พวกเสแสร้งน่ะมันไม่มีทางไว้ใจได้ลู่โจก็ได้พูดขึ้นนี่เจ้ากำลังวางท่าไปเพื่ออะไรกันใครกันล่ะที่จะต้องตายในวันนี้ถ้าหากไม่ใช่เจ้า และแล้วนะครับการการโจมตีของเพชฌฆาตฉบับปรับปรุงก็ปรากฏขึ้นในมือของลู่โจ นานกงยู่เทียนที่ได้ฟังแบบนั้นนะครับก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วในทันทีเพียงพริบตาเดียวนะครับพลังอวตารวังวนพันเดนที่มีขนาดความสูงกว่าแปดร้อยฟุตปรากฏตัวขึ้นนะครับก็ไปนับกันเอาเองนะครับว่าชายคนนี้มีผังก่อเกิดกี่ผังโหดสุดนี่คือร่างอวตารที่ใหญ่ที่สุดนะครับตั้งแต่ที่เคยเปิดเผยมา นี่เขาไปถึงขั้นนั้นแล้วจริงๆสินะเจียงเซียวดีนะครับเจียงจิวดีนะครับผู้พิพากษาแห่งหอคอยตามินเห็นพลังอวตารก็พูดออกมาด้วยความประหลาดใจในขณะที่นานกงยู่เทียนสุดแกร่งนะครับใช้อวตารพลังและความเร็วของเขาก็เพิ่มสูงขึ้นจนบอกได้เลยว่าไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ ลู่โจเห็นแบบนั้นไม่รอช้านะครับ รีบใช้พลังแห่งการมองเขานะครับไม่สามารถมองด้วยสายตาเปล่าได้เขาจับการเคลื่อนไหวด้วยพลังแห่งการมองทั้งหมดของนานกงเว่ยได้ในทันทีหลังจากใช้พลังแห่งการมองในขณะที่เคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงในตอนนั้นรอยยิ้มจางๆก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนานกงยู่เทียนเขาประชิดลู่โจก่อนที่จะเริ่มจู่โจมด้วยฝ่ามือลู่โจไม่รอช้านะครับเขาไม่มีเหตุผลอื่นที่จะต้อง ยั้งมือหรือว่ากักพลังนะครับศัตรูที่ยืนอยู่ตรงหน้านี้ไม่ใช่อะไรที่เขาจะจัดการด้วยพลังเพียวๆนะครับเขาไม่ลังเลเลยที่จะใช้การ์ดวิเศษในมือเพลงฟุฟและแล้วการ์ดวิเศษก็แตกออกฝ่ามือของตรงฝ่ามือของทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะหากัน ช่วงเวลาที่พลังจากทั้งสองฝ่ายปะทะกันนะครับมันเหมือนกับช่วงเวลาที่ทุกอย่างในโลกนี้นั้นหยุดหมุนใช่โลกตอนนี้นั้นแทบที่จะหยุดหมุนไปแล้วก็เป็นได้ตู มเมื่อนานกงยู่เทียนเห็นคู่ต่อสู้ของเขาไม่คิดจะหลีกเลี่ยงการโจมตีสีหน้าที่มีก็เปลี่ยนไปและเมื่อเห็นอีกฝ่ายปลดปล่อยพลังฝ่ามือออกมาอย่างง่ายดายสีหน้าของเขาก็ดูย่ำแย่กว่าเดิมนานกงยู่เทียนไม่อยากจะเชื่อแม้แต่อดีตเจ้าหอคอยทมิฬอย่างเซียวยุนเหอก็ไม่อาจต้านทานพลังการโจมตีจากพลังฝ่ามือในก่อนหน้านี้ได้ในเวลาเดียวกันนั่นเองลู่โจใช้พลังฝ่ามือนะครับที่ใช้พลังฝ่ามือรู้สึกคันนิดหน่อยมันเหมือนกับฝ่ามือของเขามีมดกำลังคืบคลานกระแสพลังเริ่มปั่นป่วนไม่นานพลังทั้งหมดก็ถูกปลดปล่อยออกไปตูม นานกงยู่เทียนเป็นฝ่ายถูกผลักกลับไปนะครับสีหน้าที่เคยแข็งทื่อจางหายไปดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนฝ่ามือไร้ความกลัวพลังฝ่ามือทองคำกำลังพุ่งชนนานกงยู่เทียนจากด้านหน้าผู้ฝึกยุทธ ผู้ฝึกยุทธชาวพุทธยอดฝีมือผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนงั้นเหรอฟุฟนานกงยู่เทียนถอยกลับไปไกลกว่าหลายร้อยเมตรแต่การเคลื่อนไหวของเขาเปล่าประโยชน์พลังฝ่ามือไร้ความกลัวนะครับมันเหมือนกับมีดวงตาและมีเรดาร์เป็นของตัวเองมันจะติดตามศัตรูไปทั่วทุกหนแห่งในโลกหล้าต่อให้อยู่ในขุมนรกหรือขึ้นไปบนสวงสวรรค์มันก็จะไล่ตามไปจนกว่าเป้าหมายนั้นจะตายลงมันติดตามนานกงยู่เทียนไปทั่วทุกที่มันติดตามไปอย่างไม่ลดละก่อนที่ มันจะก่อนที่มันจะขยายก่อนที่ไม่นานมันจะขยายใหญ่ขึ้นกว่าหลายร้อยเท่าตัวตูมหลังจากฝ่ามือที่พุ่งตรงไปด้านหน้าของนานกงยู่เทียนนานกงยู่เทียนส่งเสียงคำรามก่อนที่จะใช้มือทั้งสองข้างนะครับป้องกันพลังฝ่ามือไร้ความกลัวร่างพลังอวตารวังวนพันแดนสีขาวที่อยู่ด้านหลังของเขาช่วยป้องกันฝ่ามือเช่นเดียวกันเจียงจิวลีและเซียวยุนเหอได้แต่ตกตะลึงทำไมฝ่ามือตรงหน้าถึงได้แปลกประหลาดถึงเพียงนี้ในขณะที่นานกงยู่เทียนได้แต่ล่าถอยเขายังคงพยายามนะครับทำลายฝ่ามือสีทองอยู่ทุกครั้ง แต่ยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไรนานกงยู่เทียนยิ่งตกใจดูเหมือนพลังของมันจะเพิ่มขึ้นดูเหมือนฝ่ามือตรงหน้าจะเป็นพลังที่ไม่อาจทำลายได้มันเป็นพลังที่มหาศาลจนน่าตกตะลึงแปลกเกินไปนี่มันมีอะไรแปลกมันผิดพลาดมันเป็นไปได้ยังไงนานกงยู่เทียนรีบพุ่งไปบนฟ้าเขาพุ่งไปกว่าหลายร้อยเมตรแต่แล้วนะครับทุกอย่างผลลัพธ์มันก็จะเหมือนเดิมต่อให้หนีไปสุดขั้วนรกต่อให้หนีไปสุดหล้าฟ้าเขียวพลังฝ่ามือยังคงติดตามนานกงยู่เทียนต่อไปภาพการไล่ล่าเป็นภาพที่น่าตกตะลึงอาสำหรับทุกคนทันใดนั้นฝ่ามือไร้ความกลัวก็ได้แยกตัวเองออกเป็นห้าส่วน มันก่อตัวกันเป็นกรงห้าเหลี่ยมนะครับมันเป็นกรงที่พันธนาการนานกงยู่เทียนเอาไว้นี่มันอะไรกันเพียงพริบตาเดียวนะครับฝ่ามือทั้งห้าก็ถาโถมเข้าใส่นานกงยู่เทียนด้วยความเร็วสูง ตูม ตูม ตูมเสียงร้องแห่งการนองเลือดได้ดังสนั่นไปทั่วทุกที่ก่อนที่ร่างอวตารสีขาวจะหดลง ก่อนที่จะหดลงนะครับ หดลงเองก่อนจะกลับเข้าสู่ร่างของนานกงยู่เทียนตูมพลังฝ่ามือที่เหลือยังคงโจมตีไปที่ หนานกงยู่เทียนทีละส่วนทุกครั้งที่ฝ่ามือแต่ละส่วนโจมตีเข้าใส่แอสโตแลบสีขาวที่เริ่มมีนะครับที่เคยมีก็จะลดขนาดลงแสงที่แอสโตแลบมีก็ริบหรี่มากขึ้นติงทำลายผังก่อเกิดห้าผังสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญสามหมื่นแต้มแม่ลู่โจของเราก็อย่างโหดนะครับ อย่างที่เรารู้กันศัตรูในครั้งนี้นั้นนะครับสุดยอดที่จะแข็งแกร่งถึงแม้ว่าใครก็ตามที่แข็งแกร่งนะครับถ้าหาก บุตรต้องทำให้มันเนี่ยนะครับโชคร้ายมาเจอกับลู่โจก็จะไม่มีโอกาสได้โชว์เทพก็ตามทีน่าสงสารนะครับดันมาเจอลู่โจในวันนี้และแน่นอนนะครับด้วยความสามารถและพลังสุดแข็งแกร่งของชายคนนี้นานกงยู่เทียนการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตนะครับฉบับปรับปรุงแล้วนะครับย้ำว่านี่เป็นการ์ดโจมตีของเพชฌฆาตฉบับปรับปรุงนะครับยังไม่สามารถที่จะสังหารชายคนนี้ได้ในทันทีนะครับมันทำได้เพียงแต่ทำลายผังก่อเกิดห้าผังนะครับแต่ถ้าใช้ครั้งต่อไปและอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับแต่อย่างที่เรารู้กันมันก็ค่อนข้างขาดทุนเลยนะครับสำหรับลู่โจ ชายที่ลู่โจนะครับ ฝ่าพลังการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตที่ลู่โจนะครับเคยจัดการกับวูกวงปิงผู้พิพากษาแห่งดินแดนดอกบัวดำได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวแต่กับชายคนนี้นะครับสามารถทำลายได้ห้าผังก็ถือว่ามันเก่งกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยเสียงระเบิดดังขึ้นห้าครั้งอย่างต่อเนื่องนะครับ พร้อมกับประกายแสงสีทองเปลวๆนะครับมันเหมือนกับประกายของฮาคิราชันที่อัดเข้าไปในฝ่ามือพลังฮาคิเกราะนะครับและแล้วมันเปล่งประกายอยู่ทั่วฟ้า เสี่ยวยุนเหอรู้ว่าลู่โจแข็งแกร่งมากแต่สิ่งที่เห็นอยู่เหนือความคาดหมายของเขาไปแล้วลู่โจสามารถเอาชนะผู้พิพากษาของหอคอยขาวได้อย่างง่ายดายด้วยการใช้ฝ่ามือเดียวถ้าหากจะบอกว่าความแข็งแกร่งที่เขามีเทียบเท่าได้กับเจ้าหอคอยแห่งสภาหอคอยทมิฬและสภาหอคอยขาวการจะเทียบเคียงแบบนั้นคงไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่อย่างใดโลกแห่งการฝึกฝนผู้แข็งแกร่งมักจะได้รับความเคารพอยู่เสมอเสี่ยวยุนเหอนะครับเข้าใจเรื่องนี้ดีครั้งหนึ่งตัวเขาเคยเป็นผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกมาก่อนเขาได้รับความเคารพนับถือจากคนมากมายแต่หลังจากผังก่อเกิดถูกทำลายนะครับ แม้แต่คนแม้แต่คนอย่างหนานกงยู่เทียนก็ยังทำท่าทีเย่อหยิ่งต่อหน้าเขา แต่เมื่อได้เห็นหนานกงยู่เทียนต้องสูญเสียผังก่อเกิดไปหัวใจของเซียวยุนเหอก็เริ่มเต้นรัวดูเหมือนการตัดสินใจในก่อนหน้านี้ของเขาจะถูกต้องเขาตัดสินใจถูกแล้วที่ยอมเคารพชายชราตรงหน้าแต่กลับกันเจียงจิวลีตกตะลึงเขาได้แต่ขอบคุณสวรรค์นะครับที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ทำอะไรบ้าบินก่อนหน้านี้เพราะถ้าหากเขาใจร้อนกว่านี้นะครับบอกได้เลยว่าคนที่ตายเนี่ยจะเป็นเขาแทนส่วนยู่เฉิงไห่และยู่ช้างหลงเมื่อเทียบกับทุกคนนะครับทั้งคู่ดูสงบมากกว่ายังไงซะพวกเขาทั้งคู่ก็เคยเห็นภาพตรงหน้าแบบนี้ประมาณนี้มานับครั้งไม่ถ้วนในเวลาเดียวกันนะครับ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาท้องฟ้าสีเทาก็เริ่มเงียบสงบท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยควันอาจที่จะทำให้ทุกคนมองไม่เห็นอะไรได้อีกไม่มีใครมองเห็นแม้แต่กระทั่งเงาของหนานกงยู่เทียนเขาไปไหนกันแม้ว่าผังก่อเกิดทั้งห้าจะถูกทำลายไปแต่หนานกงยู่เทียนนั้นก็ยังจะต้องมีพลังผังก่อเกิดอีกหลายผังพลังของเขานั้นเทียบได้กับลู่โจในตอนนี้ อือหือนี่ขนาดทำลายผังก่อเกิดไปแล้วห้าผังนะครับจาก บทของนิยายที่บอกให้เราทราบเนี่ยคือพลังของเขานะครับหมายถึงพลังการต่อสู้นะครับพลังผังก่อเกิดอะไรเนี่ยก็อยู่ระดับเดียวกับลู่โจอยู่อีกเนาะ ก็ตอนนี้ลู่โจสามารถใช้พลังลี้ลับกับพลัง ลมปราณหรือก็คือพลังทางกายภาพ และพลังอื่นๆนะครับเข้าสู้ได้แล้วตอนนี้สูสีพอๆกันหรือลู่โจน่าจะเหนือกว่านะครับแต่ไม่ได้ห่างเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ต้องใช้การการโจมตีของเพชฌฆาตอีกต่อไปลู่โจนั้นมีพลังลี้ลับสูงสุดดังนั้นเขาไม่ต้องกังวลนะครับการฆ่าหนานกงยู่เทียนไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แต่ถึงแม้จะมีไพ่ตายอยู่แต่ลู่โจก็ยังคงมีประสบการณ์ในการใช้อวตารพันแดนที่ต่อสู้น้อยกว่าเรื่องนี้อาจทำให้เขาเสียเปรียบก็เป็นได้ ลู่โจที่คิดได้แบบนั้นก็มองไปรอบตัวนะครับหลังจากใช้พลังแห่งการฟังเขาสัมผัสได้ถึงเสียงสายลมที่พัดผ่านในรัศมีกว่าร้อยเมตรตุบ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  ตุบตุบเสียงหัวใจของทุกคนนะครับกำลังส่งไปถึงหูของลู่โจเจียงจิวลีและหัวใจของเหล่าสหายของเขาเต้นเร็วจนผิดปกติหัวใจของหูเจ้าเองก็เต้นเร็วจนไม่น่าเชื่อเขานึกถึงตอนที่ถูกลู่โจไล่ล่านะครับเมื่อคิดได้แบบนั้นหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นที่หลังของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเมื่อเปรียบเทียบกับเซียวยุนเหอเซียวยุนเหอไม่ได้รู้สึกร้อนรนอะไรความเงียบได้ เข้าปกคลุมไปทั่วทุกอณูในเวลานั้นทุกคนรวมไปถึงหนานกงยู่เทียนผู้พิพากษาผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้งเก้าสรุปนะครับหนานกงยู่เทียนนั้นเป็นถึงผู้พิพากษาผู้มีผังก่อเกิดทั้งเก้าก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเมื่อตัวเลขของผังก่อเกิดเนี่ยเกินหกเกินเจ็ดเกินแปดเกินแปดไปแล้วเนี่ยการเพิ่มมาผังเดียวเนี่ยมันต้องใช้สูตรการคิดแบบทวีคูณนะครับคือพลังมันจะแข็งแกร่งกว่าเดิมมาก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 ดูสิครับจากคนที่เป็นผู้พิพากษาของดินแดนดอกบัวดำอย่าง หูกวงปิงนะครับที่ถูกการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตฉบับปรับปรุงไปทีเดียวจอดแต่ไอ้หมอนี่นะครับขนาดโดนการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตฉบับปรับปรุงเล่นงานเข้าไปนะครับทำลายไปตั้งห้าผังนะครับระดับพลังพื้นฐานของมันก็ยังพอกับลู่โจ จนมากพอนะครับ ทั้งทั้งที่ลู่โจเป็นต่อนะครับเพราะว่ามีพลังวิเศษอของพลังลี้ลับสูงสุดอยู่แต่ด้วยประสบการณ์นะครับการใช้งานร่างอวตารวังวนพันแดนเนี่ยลู่โจยังต้องระวังเลยอือหือ เอาเรื่องนะครับแล้วนี่ถ้าผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนสิบสองผังมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนถ้าเปรียบเทียบจากสายตาและคำพูดของอ ในส่วนของ ชื่ออะไรแล้วนะครับ อ่าหยุนหยุนหยุนอะไรแล้วนะครับเสี่ยวหยุนอ่าเสี่ยวหยุนเอ๋อเนาะก็คนที่จะสามารถจัดการผู้มีพลังผังก่อเกิดเก้าหรือสิบผังได้ด้วยฝ่ามือเดียวเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีตำแหน่ง อยู่ในระดับของเจ้าสภาหอคอยขาวและเจ้าสภาหอคอยดำนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับสิบสองผังเนี่ยสามารถปัดเป่า ผู้มีพลังผังก่อเกิดเก้าผังและใช้พลังอวตารวังวนพันแดนแปดร้อยฟุตได้ในการโจมตี เดี่ยวเหมือนกับลู่โจอย่างนั้นเหรอก็ต้องมาหาคำตอบในอนาคตนะครับตอนนี้นะครับ ลู่โจได้แต่ใช้พลังเพื่อที่จะตามหาและจัดการปิดจ็อบนะครับ ในขณะนั้นเองนะครับทุกคนรวมไปถึงหนานกงยู่เทียน ผู้พิพากษาผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้งเก้าแห่งสภาหอคอยขาวในที่สุดเขาก็เข้าใจถึงเข้าใจถึงสิ่งที่เซียวยุนเอ๋อคิดทำในก่อนหน้านี้แล้วเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเซียวยุนเอ๋ออยากจะยืนกรานปกป้องยู่เฉิงไห่และยู่ชางหลงลู่โจไม่สนใจไม่สนใจใครคนอื่นนะครับเขาบินเข้าไปใกล้กับที่ที่หนานกงยู่เทียนซ่อนตัวลู่โจยังคงใช้เสียงนะครับใช้พลังแห่งการฟังเสียงต่อไปอย่างตั้งใจตุบ บางทีมันอาจเป็นเพราะระยะ ห่างอันสั้นเพราะแบบนั้นลู่โจจึงได้ยินเสียงหัวใจของหนานกงยู่เทียนแม้ว่าจะแค่ตุบเดียวนะครับแม้ว่าจะเป็นตุบเดียวไม่ไม่ไม่ใช่ตุบตุบนะครับตุบเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้รู้ว่า ตำแหน่งของหนานกงยู่เทียนอยู่ตรงไหนเขามองไปที่ภูเขาหินตรงหน้าก่อนจะเริ่มพูดอีกครั้งคิดว่าจะหนีไปจากข้าได้จริงๆงั้นเหรอลู่โจยกมือขึ้นก่อนปลดปล่อยพลังฝ่ามือสีน้ำเงินพลังฝ่ามือสีน้ำเงินพุ่งไปที่ภูเขาหินตูมภูเขาหินนะครับได้หายวับไปในอากาศเพราะแรงจากการโจมตีหนานกงยู่เทียนส่งเสียงคำครวญก่อนที่จะบินไปบนฟ้าในเวลาเดียวกันแอสโตแลบสีขาวตรงหน้านะครับดูเหมือนจะเปลี่ยนไปหลังจากที่พลังผังก่อเกิดทั้งห้าถูกทำลายไม่เพียงแต่แสงที่มันมีจะรีลงแต่แอสโตแลบก็เต็มไปด้วยร่องรอยแห่งความเสียหายทุกคนตกตะลึงนะครับเมื่อเห็นแอสโตแลบของหนานกงยู่เทียนตูม พลังสีน้ำเงินปะทะกับแอสโตแลบนะครับการโจมตีครั้งนี้ทำให้แอสโตแลบเสียหายอีกครั้งหลังจากเผชิญหน้ากับหนิงหวังชิงในก่อนหน้านี้ความสามารถในการควบคุมพลังลี้ลับสูงสุดของลู่โจก็เพิ่มพูนขึ้นนะครับในขณะที่พลังฝ่ามือสีน้ำเงินถูกผลักเข้าใส่หนานกงยู่เทียนลู่โจก็ใช้โอกาสนี้ปลดปล่อยฝ่ามือครั้งที่สองในทันทีไม่ให้โอกาสศัตรูนั้นได้โจมตีสวนปังหนานกงลู่เทียนกากเลือดออกมาเฮือกใหญ่นะครับก่อนที่จะหายไปในพริบตาการที่ตัวเขานะครับกลายเป็นผู้พิพากษาแห่งหอคอยขาวไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผลนะครับหนานกงยู่เทียนสามารถเอาชีวิตรอดได้ในสถานการณ์เสี่ยงตายได้เสมอเขาเลือกที่จะปกป้องผังก่อเกิดที่เหลือและหลบหนีไปในทันทีนี่เป็นส่วนหนึ่งของเทคนิคการต่อสู้ของผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนบางครั้งนะครับการปล่อยให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บเพื่อปกป้องผังก่อเกิดอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหลังจากได้รับการโจมตีหลายครั้งนะครับลู่โจ หลังจากได้รับการโจมตีต่อเนื่องหลายครั้งจากลู่โจหนานกงยู่เทียนก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหนีตอนนี้ชายชราตรงหน้าของเขาแข็งแกร่งจนไม่อาจยังรู้ได้ ลู่โจบินตามไปนะครับที่เขาเขาที่ไม่ได้บินสูงนะครับเลือกที่จะใช้พลังการฟังอีกครั้งหนานกงยู่เทียนได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตครั้งนี้เขาไม่ปล่อยให้เสียงเต้นหัวใจนะครับหลุดรอดมาอีกลู่โจพูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันทุ้มต่ำคิดว่าจะซ่อนตัวไปได้ตลอดอย่างนั้นสินะ หลังจากสูญเสียผังก่อเกิดห้าผังแม้ว่านานกงยู่เทียนจะมีความสามารถสูงส่งแค่ไหนแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะซ่อนตัวไปได้ตลอดพุฟในตอนนั้นนกสีขาวลึกลับบนฟ้าก็ส่งเสียงเรียงร้องอีกอ่าส่งเสียงร้องอีกครั้งเสียงร้องของมันเป็นวิชารูปแบบหนึ่งทันทีที่นกสีขาวส่งเสียงออกมานานกงยู่เทียนปรากฏก่อนจะพุ่งไปบนฟ้าลู่โจนะครับใช้พลังผังก่อเกิดที่สี่ไล่ตามนานกงยู่เทียนและด้วยความเร็วที่ไม่ด้อยกว่ากันนะครับ ลู่โจได้ไล่ตามทันก็จู่โจมด้วยฝ่ามืออีกครั้งนานกงยู่เทียนหมุนตัวกลับเขาใช้สองมือป้องกันการโจมตีเอาไว้ตูมฝ่ามือที่ปะทะกันสร้างกระแสนะครับคลื่นโมเมนตัมนะครับสร้างคลื่นอาฟเตอร์ช็อคไปไกลกว่าหลายพันเมตรมันบดขยี้เศษหินนะครับทั้งหลายในซากปรักหักพังไปในพริบตาคิดว่าเจ้าไร้เทียมทานอย่างนั้นสินะนานกงยู่เทียนตอบกลับด้วยสายตาอันแดงก่ำ ในเวลาเดียวกันนะครับที่มือของเขาส่องประกายนะครับก็มีแสงส่องประหลาดปรากฏขึ้นมือของเขานะครับกำลังส่องแสงสีเขียวและสีม่วง ย้ำนะครับว่าสีเขียวและสีม่วงสองสีนี้โคตรหายากนะครับระวังให้ดีลาลู่โจลู่โจตอบกลับใช่ถูกแล้วข้านี่แหละไร้เทียมทานและแล้วฝ่ามือทองคำก็จู่โจมใส่หน้าอกของนานกงยู่เทียนก่อนที่จะเริ่มเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปนะครับเป็นสีน้ำเงินความแข็งแกร่งและความเร็วของฝ่ามือเพิ่มขึ้นพลังการโจมตีและ ฝ่ามือนี้ของลู่โจได้ฝ่าการป้องกันของนานกงยู่เทียนนะครับ <coughs> ฝ่ามือของเขานะครับได้ผ่านการโจมตีของนานกงยู่เทียนไปได้การโจมตีครั้งนี้นานกงยู่เทียนกากเลือดออกมาเต็มปากเขาที่ถูกโจมตีก็ได้ตกลงมาจากฟากฟ้าติงทำลายผังก่อเกิดสำเร็จได้รับแต้มบุญ หกพัน แต้ม ถึงแม้ว่าลู่โจไม่ใช้พลังลี้ลับสูงสุดไปในการต่อสู้กับนานกงยู่เทียนก็ตามแต่เขาสามารถใช้ฐานพลังการต่อสู้ที่สู้กับนาน ตัวเขานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช้พลังลี้ลับสูงสุดก็ตามทีแต่ตัวเขายังสามารถใช้ฐานพลังการฝึกฝนที่มีต่อสู้กับหนานกงยู่เทียนอย่างสูสีได้อยู่ดียังไงซะทั้งสองฝ่ายต่างก็เป็นผู้มีผังก่อเกิดทั้งสี่ทั้งคู่และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับหนานกงยู่เทียนได้รับบาดเจ็บอยู่อีกด้วยลู่โจนะครับจึงไร้รอยขีดข่วนหนานกงยู่เทียนกลายเป็นผู้มีผังก่อเกิดสามผังแล้วนะครับตอนนี้หลังจากถูกเมื่อกี้ไปอีกหนึ่งฝ่ามือตามกลางการต่อสู้อันดุเดือดเลือดพล่านไม่มีใครแห่งนี้กล้าเคลื่อนไหวแม้แต่ยอดฝีมือชายผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้งเก้ายังไม่อาจต่อสู้กับชายชราคนนี้ได้ แล้วชายชราตรงหน้าแข็งแกร่งแค่ไหนทุกคนได้แต่เฝ้าดูการต่อสู้นะครับพวกเขาได้แต่คาดเดาในตอนนั้นนกลึกลับหวนกลับมามันคิดจะปกป้องผู้เป็นนายก่อนที่จะส่งเสียงกรีดร้องไปที่ลู่โจ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสัตว์ขี่จึงมีค่าหากใครสักคนสามารถทำให้สัตว์ขี่เชื่องได้นะครับมันก็ไม่ต่างอะไรจากผู้ช่วยเหลืออีกคนลู่โจหันมาตะคอกเจ้าสัตว์ชั้นต่ำเมื่อเห็นแบบนั้นเสี่ยวยุนเหอได้แต่อุทานด้วยความประหลาดใจนี่เขาไม่ได้ตกอยู่ในพลังเสียงลวงตาหรอกงั้นเหรอ เฮ้ท่านเจ้าหอคอยนั่นพลังเสียงลวงตาคืออะไรกันเหรอครับ นักรบทมิฬคนหนึ่งถามมันเป็นความสามารถของนกสีขาวนั่นยังไงล่ะเสียงร้องของมันใครก็ตามที่ได้ยินจะกลายเป็นอัมพาตไปชั่วขณะหนึ่งภายใต้สถานการณ์ธรรมดาทั่วไปไม่ว่าผู้ฝึกยุทธจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่พวกเขาจะได้รับผลกระทบจากเสียงไม่มากก็น้อยอยู่ดีแต่กลับครั้งนี้ดูเหมือนกับไม่ใช่แบบนั้นเสี่ยวยุนเหอที่ยืนอยู่มานานก็อธิบายด้วยความสับสน ไม่เพียงแต่ลู่โจไม่ได้รับผลกระทบใดๆแม้แต่น้อยนะครับทั้งนี้เขายังรู้สึกโกรธมากอีกด้วยที่ได้ยินเสียงดังรำคาญสายตาของเขาดุร้ายขึ้นและเฉียบคมเพียงพริบตาเดียวอาวุธนิรนามสุด โอ พี ก็ได้ถูกเรียกออกมาเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับเสี่ยวยุนเหอก็อุทานออกมาด้วยความตกใจนั่นมันอาวุธระดับหลอมรวมอย่างนั้นเหรอ การปรากฏตัวของอาวุธนิรนามทำให้สายตาของทุกคนเปลี่ยนไปชายชราคนนี้คือใครกันแน่แล้วฝ่ามือสีน้ำเงินมาจากไหนหมายความว่าอะไรหรือโลกใบนี้มีดินแดนดอกบัวสีน้ำเงินอยู่ด้วยกันนะ ทุกคนที่เฝ้ามองลู่โจด้วยความสับสนลู่โจตัดสินใจใช้อาวุธนิรนามนะครับก่อนจะกลายเป็นดาบและ ฟาดฟันลงมัน กลายเป็นดาบขนาดใหญ่ก่อนที่จะฟาดฟันลงใส่นกลึกลับ ทันทีที่นกสีขาวนะครับสัมผัสได้ถึงอันตรายมันก็ได้เริ่มคิดหนีน่าเสียดายนะครับเป็นเพราะความเร็วที่ลู่โจใช้นั้นมันรวมกับพลังของตีเจียงจึงทำให้เขาปรากฏตัวต่อหน้านกสีขาวในพริบตาเดียวลู่โจนะครับปรากฏเหนือนกสีขาวและได้ใช้ดาบพลังงานอีกเล่มโจมตีครั้งนี้ดาบพลังงานหุ้มไปด้วยเพลิงแห่งกรรมมันเป็นดาบที่เต็มไปด้วยพลังผังก่อเกิดไม่นานกงยู่เทียนนะครับได้แต่คำรามด้วยความโศกเศร้าความตายของนกสีขาวนั้นได้สร้างความเจ็บปวดให้เขานะครับยิ่งกว่าการถูกทำลายผังก่อเกิดเสียอีกลู่โจไม่หันกลับไปมองนะครับแม้แต่นิดเดียวติงสังหารนกลึกลับได้รับแต้มบุญ ห้าพัน ลู่โจเสียดายที่นกลึกลับนั้นไม่ใช่สัตว์ร้ายผังก่อเกิดและแน่นอนว่าเขาไม่อาจเก็บเกี่ยวหัวใจแห่งชีวิตจากมันได้นั่นเอง ในตอนนั้นเองเสี่ยวหยุนเอ๋อที่เฝ้ามองการต่อสู้รีบตะโกนนานกงยู่เทียนหยุดซะเจ้ายังมีความ หยุดซะเจ้ายังมีโอกาสรอดขอความเมตตาซะเมื่อฝุ่นหายไปนะครับทุกคนได้เห็นนานกงยู่เทียนที่เปียกโชกไปด้วยเลือดดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะความโกรธและความเกลียดชังเขาเหลือบมองท้องฟ้าไปที่ลู่โจแม้ว่าข้าจะต้องตายแต่ข้าจะทำให้มันชดใช้กับสิ่งที่มันทำสิ้นสุดนะครับนานกงยู่เทียนบินตรงไปหาลู่โจด้วยความเร็วสูงเขากำหมัดแน่นที่มือของเขามีแหวนสีขาวนะครับปรากฏขึ้นเห็นได้ชัดว่ามันต้องเป็นอาวุธที่ร้ายกาจไม่ผิดแน่หลังจากนั้นนานกงยู่เทียนนะครับก็รวบรวมพลังไปที่แหวนและกำหมัดแน่นเขานะครับ หลังจากนั้นนะครับดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดูเหมือนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างประหลาดนะครับความแข็งแกร่งของนานกงยู่เทียนนั้นเพิ่มทวีคูณขึ้นมากทุกคนนะครับต่างสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ความแข็งแกร่งของหนานกงยู่เทียนมีเหนือไปกว่าผู้ใช้พลังผังก่อเกิดทั้งสามมากหมัดสีขาวนับไม่ถ้วนระเบิดตาโถมใส่ลู่โจลู่โจที่เห็นการโจมตียังคงนิ่งเฉยเขากดมือลงก่อนที่จะใช้แอสโตแลบออกมาตูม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  บึ้ม และแล้วนะครับหมัดพลังสีขาวหมัดแล้วหมัดเล่าถาโถมใส่แอสโตแลบของลู่โจแม้จะถูกการโจมตีถาโถมมากมายแค่ไหนแต่แอสโตแลบอันน่าเกรงขามของลู่โจก็ยังถูกผลักลงมานะครับ แคลก แคลก แคลกแอสโตแลบของลู่โจนะครับได้ส่งเสียงขึ้นมันเป็นเสียงสัญญาณแห่งความหายนะนั่นเองลู่โจนะครับแน่นอนที่ได้ยินเสียงแบบนั้นก็ตอนนี้หัวใจถึงกับต้องเต้นรัวนั่นนั่นมันเป็นความสามารถแบบไหนกันหรือจะเป็นพลังจากแหวนนั่นนะก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับ อี พี นี้ก็โคตรเดือดโคตรมันโคตรสุดนะครับลู่โจของเรานะครับก็เป็นฝ่ายได้เปรียบทำลายผังก่อเกิดของนานกงเว่ยนานกงยู่เทียนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับแต่ว่าในตอนสุดท้ายนั้นหลังจากที่ลู่โจจัดการนกลึกลับนะครับสัตว์ขี่คู่ใจของนานกงยู่เทียนมันก็ไม่มีอะไรเสียนะครับมันโกรธแค้นและใช้ไอ้นั่นของมันนะครับที่สำคัญก็คือตอนนี้ไอ้นั่นของมันนะครับแหวนอะไรของมันสักอย่างเนี่ยไม่รู้ว่ามีความสามารถแบบไหนจากเดิมที่มันเนี่ยอ่อนกว่าลู่โจนะครับคือพลังนะพอกันนะครับแต่ลู่โจมีพลังวิเศษมีนู่นนี่นั่นนะครับและมันบาดเจ็บสาหัสยังไงลู่โจก็เหนือกว่าอยู่แล้วและควรเหนือกว่ามากด้วยซ้ำไปไปมามานะครับกลับเป็นลู่โจของเราตอนนี้ที่กำลังจะเสียเปรียบอย่างนั้นเหรอสถานการณ์จะพลิกกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือในตอนหน้าหรือไม่ก็เดี๋ยวมาตามต่อกันนะครับเสียงหายนะได้ดังขึ้นถึงกับหัวใจของลู่โจนั้นเต้นรัวกันเลยทีเดียวถ้าแอสโซแลบพังนะครับบอกได้เลยว่างานนี้โอ้โหลู่โจเอ้ยลู่โจแอสโตแลบของลู่โจจะพังจริงๆอย่างนั้นเหรอโอเคครับจบไปแล้วเรียบร้อยกับ อี พี นี้เดี๋ยวมาเจอกันต่อตอนหน้าตอนที่เก้าร้อยแปดสิบหกหรือว่าเจ้าจะมีปัญหาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี